โดนห่อใหม่อ่ะ อย่าเพิ่งกดนะ
อยู่ไหนอ่ะ
กรุ๊ปใหญ่โรเบิร์ตกรุ๊ปใหญ่เป็นไงครับโรเบิร์ตจัดกรุ๊ปใหญ่ให้หน่อยได้ไหมอุ้ยเรารอดเยอะเยอะมากเลยนะเนี่ย
สายฟ้ามันตามผมอยู่นะ
เพิ่งมันเพิ่งล่าเองมันเกมเยอะแล้วพี่ผมว่า
อย่าพามาหากรุ๊ปใหญ่นะ
มิว
สายฟ้าคนเดียวผมกำลังขับกลับบ้านนะ
ได้
พี่เบิร์ดคุณหน่อยเมื่อกี้ผม
มิวมายังมิว
น้ำมันครับมาเงียบๆนะกรุ๊ปใหญ่
ผมปะ
ถึงไหนแล้วช้ามากเลย
ผมต้องไปไก่เฟกจริงๆอ่ะพี่
ต้องให้มันไปไก่เฟกดีกว่า
ได้
ไปโฮไปช่วยพี่ตอนได้ปะหรือว่าพี่ตอน
เจมโฟพี่เจมโฟพี่
ที่ไหนบอก
สองศพอยู่ตรงสภาพี่สภา
โอเคกูอยู่ใกล้
อยู่ใกล้
ได้
พี่เบิร์ด
ขึ้นครับ
พูดต่อสภาแล้วไงต่อ
เส้นยึกยือแถวใกล้ๆบ้านกากีนังอะพี่
พูดต่อเลยอะไร โบพูดต่อโบ
ความพลิกไม่ได้แล้วพี่
อยู่ ไอ้ถ้ำอะพี่ถ้ำรูอะ
ถ้ำรูเขา
ใช่
รู้มือแล้วไงต่อพูดต่อเลย
ใครไม่มีปืนมานะเมื่อวานเราแพ้เพราะว่าเราไปตันมันนะกูอยากได้คนเยอะกว่านี้เรารีว่าเรารีได้มันรุ่นกว่า
พูดต่อ
ความอีกที่อยู่ใกล้ๆเลยไอ้ โหลงให้พี่ต๊อด
ได้1150
ไอพี่ส่งมาด้วยพี่โบ4887 4887
บอกได้ไหมพี่ตรงไหน
ถึงแล้วเนี่ย
ส่งมาด้วย4887
ใครไม่มีปืน
ระเบิดบ้านนะสายฟ้ามันระเบิดบ้าน
9030
8776 58776
สายฟ้ามันระเบิดบ้านเราสายฟ้ามันระเบิดบ้านเรา
มันระเบิดทำไมอ่ะ
มันบ้ามันก็ปล่อยมันระเบิดไปเถอะมันมีที่ซ่อมไม่ใช่หรอ
ติดรถเลย
มาเคสหนึ่งนะพี่ผมได้มาเคสหนึ่งพี่ต่อพี่ตรงที่
ได้ยังเคลียร์
เคสเดียวได้มาเคสเดียวมีเคสหนึ่ง
ได้ รถมันรุ่นอะไรรถมันรุ่นอะไรR8 นี่ใช่ปะ กูเจอนะกูเจอมันนะ R8 นะสีดำใช่ป่ะโบ
พี่ยิงไปก่อนก็ได้พี่ตอนยิงไปก่อนเลย
มีเพื่อนด้วย
ตรงไหนพี่ตอนพี่
ใครมีที่ซ่อมบ้านกลับไปซ่อมบ้าน
เพื่อนเราชุดขาวใครเนี่ย R8 อะ ฮัลโหลเพื่อนเรา R8 ชุดขาวใครเนี่ยๆเฮ้ยเพื่อนเรา
ตอนลงมาพี่เร็ว
R8 ของใครอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมันไม่พูดอ่ะ
มันอยู่กับไอ้โฟนะพี่
ไอ้โบพูดต่อดิฮะ
อันนี้ผม
ไม่มันมีคันนึง R8 ไอ้โฮป ไอ้โบพูดต่อโบ
พี่ตาทิ้งนะพี่
โบพูดต่อน้อง
เฮ้ยใครที่ไม่ใช่ปืนอ่ะทักมาหากูได้ยัง
ไอ้ฮอปต้องไปหายโบนะ
ผมช่วยปะผมช่วยอยู่นะ
ไอ้ฮอปต้องไปหายโบนะ
ไม่ต้องรอก่อนกรุ๊ปใหญ่ก่อนขอกรุ๊ปใหญ่
ตรงบ้านกากีนังอะโฮป
ปล่อยปืนเล่นไป
ตรงทางเข้าค่ายทหารนะโฮปทางเข้าค่ายทหารในโบมันน่าจะหล่น
ที่พี่บอกเมื่อกี้ใช่ปะ
เฮ้ยเร็ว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 สามตัวสามตัว
พี่ตรงไหน
นี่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 1150ทักมาเร็วเร็วบ้านกากินัง
กูโดนกดกูโดนกด
เปิดผมไปช่วยพี่ต๊อดก่อนนะทางนั้นอ่ะสามตัว
ไปช่วยคนเดียวเลยที่เหลือขอรวมกรุ๊ปใหญ่ก่อนเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวรอกรุ๊ปใหญ่เดี๋ยวตันให้
ฮบส่งต่อด้วยฮบ
ใกล้อยู่ใกล้เลยพี่ต๊อดผม
เร็ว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 รีบมา
ปลาทักไปแล้ว
ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
ส่งมา
เร็ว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 
อาร์ตีมาพี่มาไอ้ที่มันล้อมหมดแล้วไอ้นี่
เร็ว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 ฮบรีบมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเดียวเดียวเดียวเนี่ยเอาไอโฟนรถเรารถประมูลด้วย
ครับผมครับผมมาใครที่ไม่ใช่พี่
รีบมารีบมารีบมา
มาบอกปืนที่บอกไม่ถูกตรงเนี้ย
รวมก่อนพี่
ครับผมมาก็ได้สามปืนสามพี่
ถ้าผมมาก็ได้3 5พี่ตา
รถเราล่วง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 รถประมูลเรา
กูตกกูตก
เฮ้ยขึ้นรถประมูลคนนึงขึ้นรถประมูลเราคนนึงขึ้นรถประมูลขึ้นรถประมูลรถประมูลเอารถประมูลก่อนขึ้นรถประมูลเราเนี่ย
ตายตายพี่ต๊อดตายตายตาย
เฮ้ยผมพยายามขึ้นอยู่พี่ต๊อด
ขึ้นดิจอย
105พี่ทักมา
มันขึ้นไม่ได้พี่
โอ้ล็อกหรือเปล่า
นี่ไหวสัตว์มันไม่มีใครล็อกพี่พี่เปรมถือ
ล่วงล่วงล่วง
8776ขวด
เร็วไปเล่นก่อนจ่อยงั้นไปเล่นไปเล่นก่อนไปเล่นก่อน
ตัวปืนตัวปืนไกลๆตัวปืนไกลๆตัวปืนไกล
ทางมา65กูตกโลฮะ
ห่วยกูจะมาหลุดกับมันอีกอะเล่นดิไอ้จ่อยเล่นก่อนดิ
ได้พี่ได้
ๆตาย
ยิงยิงยิงไอ้ฟ้าดิยิงไอ้ฟ้าดิ
ยิงยิงพี่ฟ้าดิ
มึงยิงมันดิมึงยิงมันดิ
เอ้ยยิงปืนยิงปืนตัวล่างด้วยปืนตัวล่างปะเห็นปืนตัวล่างปะเออ
โอ้โหเต็มลำ
ไปล้วงของกู
ไม่พี่
ไปซ้ำมึงไปซ้ำ
ยิงมันดิยิงมันดิยิงไอ้ฝาก่อน
มาหน่อยมาหน่อย
พี่ตกตก
สวยเอามันเอามัน
เฮ้ยเอาเดี๋ยวกูเอาเองเดี๋ยวกูเอาเองเดี๋ยวกูเอาแม่งเองยิงดิ
ผมล้มไม่เฉย
โรเบิร์ตมาได้ปะเราพอๆกันกันมันนะเรามันก็ล่างเราก็ล่างนะ
ตรงบ้านกากีนังใช่ไหม
ใช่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 
โอเคโอเค
งั้นไปได้ไปได้
รีบมารีบมารีบมาเราได้หมดเลยเราได้พวกไอ้ฝาได้หมดเลยเราได้หมดเลยจริงๆรีบมารีบมาเราได้หมดเลยฟังไอ้ฝาตายได้หมดเลยโรเบิร์ตรีบมาตามบ้านกากีนัง
ถึงนะพี่ผม
โอ๊ะ
ปลาส่งลง
ได้อีกได้อีก
ปลาส่งลงให้หน่อย
เอาไงพี่เอาไงต่อ
เอามา1150ทักมาเร็วๆใครรีบมารีบมาเพื่อเราเพื่อเราเร็ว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 
กำลังพี่กำลังตัวตายตัว
แค่กีดังวอตเหรอพี่ต๊อดหรือว่า
ใช่กากีนังวอต
โอเคพี่โอเคกำลังไปพี่ผมอยู่อาเทน่า
เร็ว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 รีบมารีบมาหน่อยโอ้ยโทษโทษครับ
เจอแล้วเจอแล้วพี่
นี่มาเข้ามาข้างบนเอาไอ้ฝาดิเนี่ยขาวเนี่ยคันขาวเนี่ยเอาเลยเราได้หมดเราได้หมดโอ้เอามาดิเอามาดิ
ครับพี่ต๊อดกำลังไป
เนี่ยเอามันเนี่ยคันขาวเนี่ยเอาดิเอาดิแลมโบขาวอู้เราได้หมดเลย เนี่ยยิงมันดิยิงมันอยู่ยิงมันอยู่เอามันดิมันศูนย์มันศูนย์
จะพังแล้ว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 
รีบมารีบมาเรามาหมดวอได้หมดเลยนะไม่งั้นเพื่อนเราโดนหมดรีบมารีบมาเฮ้ยมันมีศพเพื่อนเราอยู่ข้างบน บนเขา
ตู้หมูแล้วพี่ตู้หมูแล้ว
เร็วมารีบมาโรบอทรีบพาเพื่อนมาพาเพื่อนมา
พี่แลมโบพลิกไม่ได้
แลมโบพัง
เอาดิเอาดิเอาดิ เกมพลิกเกมพลิกได้อยู่เกมพลิกได้อยู่
ตรงมามาตรงมา
เร็ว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 ส่งโลไปให้กันดิมึงส่งโลให้กันดิมึงคุยกันในวอ
ไม่คนไหนดิ4935
โอ้บัส
เอาผมเจอแล้วผมเจอแล้วไอ้ตรงนี้ไงไอ้ตรงที่เล่นธนาคารนะธนาคาร
แก๊งอวยกันเอง
ไอ้ดอกไอ้ดอกไปเนี้ยไอ้ดอกไอ้ดอก
นี่นี่ตรงนี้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 
สองตัวเร็วไอ้ดอกบ้านตรงไอ้ดอกบ้าน
เร็ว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 
กลับไปหาเพื่อน
บ้านอินเวดบ้านอินเวด
ตำรวจ
เอาดิ
บ้านดีจีแล้วพี่ต๊อดจะถึงแล้ว
เร็ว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 เลยลงไปเอาดิลงไปเอามันดิลงไปเอามัน
4935เผื่อพี่ไม่รู้
ผมเหมือนเห็นรถพวกมันตามไปอยู่นะ
มันเติมไม่โคตรเยอะพี่
เรียกเพื่อนไม่ได้เรียกเพื่อนไม่ได้เรียกเพื่อน
เอาดิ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 เอามันเอามัน
โคตรเยอะเลยนะพี่มันเติมมาเยอะ
แต่ว่าพี่ต๊อดถ้าเกิดผมเห็นข้างล่างเยอะมากเลย
ไอ้กูล่วงกูล่วงนะกูล่วง
โอเคโอเคได้ได้ได้ โอ้แย่งไม่ได้ไปละ ขอชุบเด้อ ขอชุบเด้อ
โอ้เราช้าเป็นไงบ้างอะ ข้างหน้า
ถึงบ้านกากีนังแล้วพี่
ข้างหน้าข้างหน้าโรเบิร์ตข้างหน้าขวามือต้องไป
โดนอยู่นี่มาหน่อย
โดนเยอะมากโดนเยอะมาก
เอาดิลงไปเอาดิ
โหลมาหน่อย
เติมเยอะนะเติมเยอะมากเติมเยอะมาก
มันเติมเยอะมากมันเยอะมาก
ออกเลยออกเลยออกเลยไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วเราช้าเมื่อกี้น่ะ
ผมได้ศพ
พี่ต๊อดแต่แก
พี่ผมได้ศพสายฟ้ามาเอาไหม
เอามา
พี่เจอไหนเจอไหน
รอดละ
ไม่เป็นไรบ้าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้วแต่ช้ากัน
บ้านกีนังมีตำรวจ
โอ้ยเฮียเราเมื่อกี้เราได้เป็น10 ศพอ่ะถ้าเราทำกันเร็วอ่ะมากันหมดอ่ะ
มันเจอหมดเลยพี่มันเจอหมดเลย
เมืองไง
ไม่ได้กรุ๊ปไม่ได้กรุ๊ปไอ้นี่ไว้พี่
เอาศพไปสายฟ้าเอาไปคนนึงไปลากก็ได้ครับมาเอามาให้พี่ไม่ได้ช่วยเพื่อนหรอก โอ้ช้าชิบหายเลย ช้า จักก็ไม่รู้ไม่งั้นได้หมดจริงๆเมื่อกี้กลืนหมดแล้วมีแต่เราทั้งนั้นเลย โอ้เผลอๆแบบได้ชิวมาตัวมันหลุดอีกอ่ะ
เพื่อนเราอยู่ว่า เพื่อนเรารอดหนึ่งนะเพื่อนเรารอด
สวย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 ฟ้าคาตีนไว้ก็ได้ โอ้ตามช่วยเพื่อนให้ใหม่
เช็คของตัวอะไรใครอยากได้อะไร
เมื่อกี้ได้ศพเพื่อนโคตรเยอะเลย
ฮัลโหลพี่ตอนนี้ให้ไล่ช่วยเคสเพื่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช้เล่นไปเลยเล่นไปเลยกล้าเล่นหน่อยกล้าเล่นหน่อย
ตอนนี้ไล่ช่วยเคสเพื่อนกันหรืออะไรอ่ะ
ใช่ไล่ช่วยเคสเพื่อน
กลัวคนมีปืนไล่ช่วยเคสอ่ะคนไม่มีปืนให้รวมเฉยๆอ่ะไม่ได้แบบว่าเอา
ตำรวจเจอเพื่อนนะไอ้ปั๊มตกปลา
โอเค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 เล่นไปเลยกล้าเล่นด้วยเว้ยเรา มันกลัวเราอยู่แล้ว
ไม่
ไอ้เขืออยู่ไหนเขือมานั่งกับพี่ก็ได้นะ
ได้พี่อยู่ไหนอ่ะ
มึงอยู่ไหนเดี๋ยวไปรับ อันนี้เจอกันตรงโพนี่โพเขาเรียกว่าโพอะไรวะ โพไอ โพแร่อะโพแร่สีอะ พวกเอ้ยไม่ใช่โพเพชรโพเพชรกับ โพหินอะ
คือที่โพหินใช่ไหมโอเค
ข้อหมูอะปล่อยกูติดที่นู่นไอ้เหี้ย
เพื่อนไปเคสหนึ่งนะตำรวจตามเคสเพื่อนเราอยู่
ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเพื่อนเราไม่โดนห่อให้มันห่อใหม่ก็ไม่เป็นไรมันเพิ่มเวลาให้เพื่อนด้วย
เหมือนผมเห็นเคสเพื่อนในเมือง
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.